บ เพื่อนๆอยู่ไหนกันคะ สวดมนต์เสร็จแล้ววันนี้ นั่งนั่งคุยกับเพื่อนก่อน สักสิบนาที รอเพื่อนๆก่อน ยังไม่มีใครเข้ามาเลย สงสัยกำลังขับรถกลับบ้านกัน เนาะทั้งพัดลมทั้งแอร์เลยตอนนี้ ทั้งพัดลมทั้งแอร์เลยธนกร มันร้อน ใครจะเข้ามาบ้างเนี่ย จะนั่งรอเพื่อนๆ เก็บเวลาหน่อย เก็บเวลาหน่อย แต่ไม่ได้ออกไปไลฟ์ที่อื่นเลย ช่วงนี้ ติดภารกิจ ติดทำงาน ไม่ได้ไปไลฟ์สดกับใครเลย ไม่ได้ไปทำ จะไปวัดก็ไม่ทัน กลับมาแล้วค่ะ รถก็ติด วันนี้วันศุกร์เนาะ สวดมนต์เสร็จแล้ว สวดมนต์ เสร็จมนต์เย็นเสร็จแล้วก็จะทานข้าวก็เลยมาทักทายเพื่อนๆนิดนึง อยู่ไหนกันครับ อยู่ที่ไหนกันทักทายกันได้นะคะ อืม มีของกินเพียบเลย ธนกรก็เล่นๆของคุณธนกรไป เข้ามาคุยกันหน่อยเนาะ ใครอยู่ที่ไหนทักทายคุณธนกรได้นะคะ ขอบคุณ ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดเข้ามาคอมเมนต์ คลิปคุณธนกรก็ไปเรื่อยๆ มีแต่คลิปพระค่ะ มูแบบคุณธนกรก็ไม่ได้ ไม่ได้มีโมเมนต์อื่นก็มีแต่เรื่องพระ ต้องอนุโมทนาบุญกับท่านพระอนุชิต อนุชิตโพธิที่ไปบวชที่อินเดีย อ่า ก็คงจะกลับมานู่นเมษานู่นนะคะ ท่านก็ไป ไปบวชเนาะ พี่ชาย พี่ชายไปบวช ก็เลยโพสต์ให้เพื่อนๆดูได้อนุโมทนาบุญ ทุกๆบุญนะคะ ที่พี่ชายไปทำ เขาก็ตั้งใจปฏิบัตินะ วันนี้ไม่ทักมาเลย แสดงว่าเขาบอกแล้วว่าค่ะ หลวงพี่บอกแล้วว่า อ่า สองสามวันนี้อาตมาจะปฏิบัติเต็มที่นะ อาจจะไม่ได้ส่งไลน์อะไรให้ ไม่ได้ส่งนู่นส่งนี่ให้ก็ไม่เป็นไรนะ เขาจะปฏิบัติ เราก็อนุโมทนาบุญทุกๆบุญค่ะ สำหรับท่านทั้งหลายร้อยกว่าท่านนะคะ ทั้งอุบาสก อุบาสิกา ร้อยกว่าท่านที่ไปบวชที่อินเดียรอบนี้ เราก็อนุมาอนุโมทนาบุญเนาะพี่ชายก็อายุหกสิบสองแล้วเขาก็ยังไม่ได้บวช เขาบุญเต็มเขาเขาอยากบวชเขาก็ไปอินเดียเลย มันก็เป็นอานิสงส์ของเขา เราเป็นน้องเราก็ happy ไปด้วยแล้วก็ได้อนุโมทนาบุญกับพี่ชาย มีความสุขค่ะ ได้เห็นทุกๆบุญที่เขาที่เขาส่งให้คุณธนกรมาคุณธนกรก็โพสต์ให้เพื่อนๆดู อนุโมทนาบุญกันคลิปทุกคลิปที่ได้มาเนี่ยไม่มีการตัดต่อก็ ลงแล้วก็ ให้เพื่อนๆได้สาธุสาธุได้ ได้รันรันคลิปไปเรื่อยๆตัวคุณธนกรเป็นน้องก็สวดมนต์เนี่ยอนุโมทนาบุญกับพี่ชายที่เขาได้มีโอกาสได้ไปบวช ก็เราก็ดีใจนะครอบครัวก็ดีใจกันทุกท่าน ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็มาไลฟ์กับเพื่อนๆก่อนมาทักทายค่ะทักทาย วันนี้ก็ร้อนออกไปทำงานเสร็จก็รีบกลับเข้าบ้านมาโอ้โหอากาศร้อนมากดูแลตัวเองกันด้วยนะคะทุกท่านเลย ร้อนจะหน้าดำไปเลยเกรียมเลยตอนนี้ แต่ก็ไม่ไม่กลัวแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็วันเสาร์วันหยุด เร็วนะคะวันวันหนึ่งผ่านไปเร็วมากเลยถ้าเราไม่ไม่คิดจะทำความดีเลยมันก็แย่เหมือนกันเนาะ เรามานั่งคิดเออมันเร็วอ่ะวันเดี๋ยวก็ศุกร์เดี๋ยวเสาร์อีกแล้วอ่ะแป๊บเดียว พรุ่งนี้วันเสาร์อ่ะคิดดูเสาร์อีกแล้ว เสาร์ต้นต้นเดือนเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ผ่านไปเร็วจังเลย ถ้าเราไม่ทำงานเราก็จะเหงานะแต่ว่าเราก็จะทำนู่นทำนี่เราก็เลยไม่เหงาแบ่งเวลาคือเช้าเช้า ถ้ามีเวลาปุ๊บถ้าทันก็ไปใส่บาตรก่อน ใส่บาตรแล้วก็ ค่อยไปทำภารกิจส่วนตัว ก็ได้นั่งตื่นเช้าหน่อยเพราะคุณธนกรเป็นคนตื่นเช้าตีสี่ตีห้าเนี่ยตื่นแล้ว สวดมนต์ไหว้พระเสร็จก็ทันก็ไปใส่บาตรก่อนก่อนไปทำภารกิจ ทุกคนก็มีงานมีการทำนะก็ไปแบ่งเวลาให้ถูก ก็ไปทำแต่วันเสาร์เนี่ยถ้าอากาศไม่ร้อนจริงๆอ่ะอยากจะไปไลฟ์สดให้เพื่อนดูแต่บอกวัดไม่ได้เลยยัง ยังไม่กำหนด <laughs> เดี๋ยวถ้ามันไม่ได้ไปแล้วมันผิดสัจจะนะมันมันไม่ดี เราของกินเยอะมากเลยตอนนี้กินคนเดียวจนอ้วนแล้วอ่ะตอนนี้ มีแต่ของกินเขาก็เอาแต่มาให้มาให้ไงเราปฏิเสธไม่ได้ด้วยเดี๋ยวเขาเสียใจ เราก็ต้องกินไป บ่นไม่ได้ ใครไปตากแดดระวัง heat stroke นะ อากาศมันร้อนจริงๆนะไม่ใช่พูดเล่นๆมันร้อนจริงๆร้อนจนเรารู้สึกว่าโอ้โหแสบปวดแสบปวดร้อนทั้งตัวเลยค่ะ How much money? What how much money?
เฮ้ยฉันไม่ how much money what what how much money ก็ถามแปลกนะ how much money ฉันไม่ได้มาไร้เพื่อจะเอาสตังค์นะ เออ แล้วคุณธนกรทำช่องไงทำช่องธรรมะธรรมโมของคุณธนกรไปเรื่อยๆไม่ได้ไม่ได้คาดหวังนะ ถามอย่างเงี้ยคุณมาจากไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกเขาอยากถามอะไรให้เขาถาม how much money what's money ไม่ได้สนใจแล้วค่ะ เราก็มีความสุข เราเราเราอายุมากแล้วเรามีช่องของตัวเองตอนนี้มีคนติดตามประมาณจะพันห้าแล้วมั้ง คุณธนกรไม่ได้ดู <laughs> ก็ ก็ดีอ่ะมาเรื่อยๆคนที่เขาชอบเราจริงๆก็กดไลค์กดติดตามคุณธนกรด้วยนะคะเราจะได้มีโมเมนต์มันวันเดี๋ยวมีอะไรดีๆเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูมีดีแน่สิ้นเดือน <laughs> สิ้นเดือนสิ้นเดือนคุณธนกรได้มาแล้วนะวันนี้ พ่อปู่พญานาคมาแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่มูค่ะแต่นี่มันเป็นเรื่องจริงที่มันคน ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆแต่เราพอเห็นแล้วโอ้พ่อปู่เขาก็มาเขาเขาปรารถนาจะมาอยู่กับเรานะบ้านเนี่ยบ้านหลังเนี้ยนะ เหมือนวัดเลยนะ คุณธนกรอยู่คนเดียว <laughs> ก็ยังมีห้องพระมีห้องเก็บเสื้อผ้ามีห้องนอนมีห้องน้ำ หนึ่งสองสามสามห้องน้ำ อยู่คนเดียวว่าแต่ตอนแรกจะซื้อเอ๊ะบ้านหลังนี้มันเล็กนิดเดียวเนาะตอนซื้อใหม่ๆอ่ะมันเล็กนิดเดียวเอง นั่งคิดห้าหกล้านเอ๊ะมันทำไมเล็กนิดเดียววะพอนั่งคิดอะพออยู่ๆไปมันกว้างออกกว้างออก <laughs> เพราะเราทำความสะอาดเองไงคะมันก็กว้างดิเราเออมันกว้างออกกว้างออกถู ข้างบนตอนเช้าถูข้างบนตอนเย็นถูข้างล่าง โอ้ มันเหนื่อยนะขัดห้องน้ำอาทิตย์ละครั้งสามห้องเออขัดไปขัดเสร็จ ไม่พอฝุ่นอ่ะฝุ่นฝุ่นมาจากไหนเราปิดกระจกหมดเลยมันก็ยังมานะ อายุมากขึ้นก็ต้องต้องออกกำลังกายมั่งหมายถึงว่า ทำงานบ้านเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง เราก็ ต้องขยันด้วยเนาะ ไม่ทำก็ไม่ได้จ้างเขาก็เราก็ไม่ไม่ถนัดจะให้ใครมาอยู่บ้านเรานะเราก็ทำเองกวาดเองเช็ดเองถูเอง ดีนะซักผ้าเสร็จก็เอาไปส่งให้เขารีดไม่งั้นก็ต้องมานั่งทำเอาเวลาที่เรารีดผ้ามานั่งทำอย่างอื่นดีกว่า กระจายรายได้ให้คนอื่นเขาด้วยเราคิดอย่างนั้นไงตัวคนเดียวเนาะเอาอะไรมากมาย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณธนกรจะมีอะไรดีๆบอกเพื่อนๆอีกเยอะกดติดตามไว้นะคะเพราะคุณธนกรจะสร้างองค์พระ แต่คุณธนกรไม่เรียอะไรนะ หาตังเอง <laughs> แต่ว่าก็บอกบุญเขาบอกว่าทำพระ ไม่บอกบุญไม่ได้ไม่ได้อะไรเงี้ยบอกไปเรื่อยๆใครทำก็ทำไม่ทำเราก็ไม่ซีเรียส เพราะปรารถนาจะทำแล้ว ก็มีคนให้ตังค์ง่ายๆเลยคนเขาให้สตังค์เราเนาะ เราก็จะไปทำเราอธิษฐานไว้ถ้างานนี้จบนะขอตังค์สร้างองค์พระเขาก็ให้ก็ให้แล้ว แต่ว่ายังไม่เรียบร้อยเราก็ยังเฉยๆ แต่มันเรียบร้อยเมื่อไหร่ก็จะประกาศ ก็ก็มีพระอาจารย์หลวงพ่อที่ท่านเจ้าวาดวัดโสธรวรวิหารท่านเป็นประธานให้ คุณนกรก็จะทำบุญใหญ่ เพราะตั้งใจไว้แล้วก่อนตายเนี่ยขอทำความดีไว้กับพระพุทธศาสนาแล้วก็ คนเราก็ต้องทำบุญเผื่อไว้ให้กับตัวเองเนาะ เราอย่าไปคาดหวังว่าใครจะต้องมาทำให้เรา อายุก็มากแล้ว ทางโลกก็ทำงานมาเหนื่อยแล้วสามสิบปีเนี่ยทำแต่งานไม่ค่อยได้พักไม่ค่อยได้หยุดพอเราพอเรามาอยู่ทางธรรมเนี่ยคุณธนกรปฏิบัติจริงจังมาประมาณห้าปีนะ ถือศีลถือศีลห้าให้ได้ โดยโดยมันกว่าจะทำได้เนาะบางทีเราก็ขาดขาดเกินเกินแต่มาคิดอีกทีอืม เราก็ยังมีบุญมีวาสนาเนาะ จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดก็เราก็ถือว่ามันเป็นบุญ อธิษฐานว่าจะสร้างองค์พระก็ได้สร้าง ประธานกองทุนเขาก็เขาเขาเขาก็มอบให้เราอะเนาะ เราเราขอ เราไม่คาดหวังว่าใครจะมาดูแลเราตอนอายุเรามากๆขึ้นเราไม่ต้องไปคิดว่าใครจะมาให้ตังค์เรานะ อายุห้าสิบขึ้นแล้วถ้าคุณไม่มีเงินเก็บเลยอ๋อคุณก็ลำบากนะ ก่อนไม่คิดอะไรแล้วตายก็ตายขอให้ทำทานได้ทำบุญ สิ่งที่เราตั้งใจไว้ก็แค่นั้นแหละ ไม่ต้องคิดอะไร รักตัวเองให้เป็น อย่าไปคิดว่าหวังว่าเอ่อใครจะมารักเรานะ ต้องมาอยู่กับเรานะไม่ต้องคิดค่ะ เราเกิดมาคนเดียวเราก็ไปคนเดียวความดีอะสะสมไปเถอะ ถ้าเราถ้าเรานั่งสมาธิยังไม่ได้เราก็ใส่บาตร ทำทานเท่าที่ทำได้ไม่ต้องไปทำจนหมดทั้งเนื้อทั้งตัวทำบุญ แบบ ให้หมดเลยเนี่ยมันไม่ใช่ไป เป็นไปไม่ได้เพราะเรายังต้องอยู่ต้องกินต้องใช้เราก็ต้องแบ่งนะอันนี้ทำบุญนะ อันนี้ จะใช้ส่วนตัวนะเป็นหนี้นะไหนลูกเรียนหนังสืออีกอะไรอีกไหนนู่นนี่นั่นเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเราก็ต้องแบ่ง แบ่งให้เป็นอ่ะ อันนี้ทำบุญคุณธนกรไม่เคยอายนะ ไปหยอดตู้ทีนึงยี่สิบบาทยี่สิบบาท ก็เราจะเราพอใจทำแค่นี้ ถึงเราจะทำบุญยี่สิบบาท เราก็ได้บุญเหมือนกัน ไม่ต้องไปทำทีละหมื่นทีละพันเหมือนเขา การทำบุญมันอยู่ที่ความตั้งใจของเราต่างหาก เราทำยี่สิบบาทใครจะว่าก็ช่างไม่สนใจถึงมีตังค์เยอะก็จะใส่อะเราพอใจใส่แค่เนี้ย ทำบ่อยๆทำเรื่อยๆไม่จำเป็นต้องทำทีเดียวทำบุญอะนะ แล้วไม่ต้องไปสนใจใคร อายุมากแล้วเราก็รักตัวเองเนาะอยากถ้าร่างกายสังขารเราอยากจะกินอะไรกินเลย ไม่ต้องไปรออ้วน อ้วนตายดีกับผอมตายนะ คิดซะอย่างนี้ คิดบวกบวกไว้ใจเรามันจะได้มีความสุขไง บางคนเขาเขาไม่ได้คิด ไม่ได้คิดอย่างเราไง เราถึงไม่ทุกข์คุณตะกรไม่ทุกข์หรอกใครจะว่าอะไรก็ช่างมัน ตั้งช่องเนี่ย ตั้งช่องมาเล่น Facebook Facebook คุณธนกรคนตามเป็นหมื่นนะ แต่คุณธนกรก็ไม่ได้ก็เล่นไปงั้นแหละมีแต่หน้าเฟซมีแต่พระทั้งนั้นไม่มีเรื่องอื่น เรื่องส่วนตัวก็เล็กๆน้อยๆโพสต์ไปตามเรื่องตามราวใช้เฟซส่วนตัวเปิด เปิดเฟซอะนะ เป็น creator อะไรอะคุณธนกรก็ได้หมดอะทุกทุกยี่ห้อของ ของอะไรนะของ Facebook เขาก็ดี แต่มาช่องนี้คุณธนกรสร้างไว้เพื่อว่าคุณธนกรจะทำงานใหญ่แล้วมันวันที่ทำงานใหญ่คุณจะคุณธนกรจะไลฟ์สดให้เจ้าหน้าที่เขาทำให้ไง แต่ก็รอรอจังหวะ ยังไม่ถึงเวลาค่ะน่าจะหลังสงกรานต์นะ น่าจะหลังสงกรานต์ไปแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่อยากไปไหนหรอกร้อนออกต่างจังหวัดจะไหวเหรอเราเราเป็นคนไม่ไหวอ่ะ เรารู้ตัวไง ก็หลังสงกรานต์น่ะน่าจะเคลื่อนทัพได้ หมายถึงว่าเคลื่อนไปดูที่ดูทางดู ดูงานของเราที่เราจะทำอ่ะเนาะรู้แล้วแหละว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวค่อยค่อยประกาศแล้วลงไลฟ์ทีเดียว เดี๋ยวให้อะไรมันเรียบร้อยก็ไม่อยากจะพูดก่อนแล้วมันทำไม่ได้อย่างเงี้ยไม่อยากพูดก็เกริ่นๆให้เพื่อนๆรู้ว่าเออเข้ามาช่องนี้คุณธนกรตั้งช่องไว้เพื่ออะไร ก็มีเหตุมีผลของคุณธนกรอ่ะนะไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียสมาบอกมาเล่าบางทีนี่นี่นี่อยู่คนเดียวนะพูดได้นะคนเดียว <laughs> ถ้าอยู่มีใครอยู่บ้านไม่พูดอาย มีความสุขกับการที่เราได้ทำวันนี้ออกไปทำอะไรตั้งแต่เช้าคิดดูโอ้ยอากาศนะขับรถนั้นรถมันก็ร้อนนะสงสารก็เหมือนกันนะยังไงก็ร้อนจริงๆก็เลยกลับมากลับบ้านก็เย็นแล้วล่ะห้าหกโมงแล้วทำนู่นทำนี่ยังไม่ได้ทานข้าวก็เลยไลฟ์ซะหน่อยสวดมนต์แล้วค่ะสวดมนต์นี่วันหลังใครอยากได้หนังสือสวดมนต์นะเดี๋ยวคุณธนกรจะส่งให้ก็ได้คอมเมนต์มานี่หนังสือสวดมนต์ไหมเห็นพระไหมเดี๋ยวไปขอพระอาจารย์หลวงพ่อให้เห็นปะหนังสือสวดมนต์วัดหลวงพ่อโสธรขอเดี๋ยวจะขอหลวงพ่อมาสักสิบเล่มก็ได้เอาหลังไว้เอาไว้ส่งให้เพื่อนๆถ้าใครอยากได้ถ้าว่างๆนะจะไปไปเอามาท่านให้แหละถ้าไปขอสักสิบยี่สิบเล่มอะไรเนี่ยเราก็ส่งใครอยากได้เอาไว้สวดมนต์เห็นไหมมันมีหนังสืออย่างนี้ เปล่า เราไม่ได้ขาย ไม่ขายนะ ส่งให้ ถ้าใครอยากได้ อธิษฐานเอา เดี๋ยวไปขอให้ เยอะ แต่ขอสักสิบเล่มเนาะ เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไร อ่า นี่ใครเนี่ยก็ถามอะไรมาเนี่ย How much money อะไรของเขาเนี่ย ฉันไม่รู้หรอกว่าสตังอะไร อย่ามาถามฉัน ฉันไม่รู้เรื่อง ของกินเยอะนะ อยู่คนเดียวเนี่ย หน้าสดแบบนี้แหละ แล้วไม่ต้องไปเมค เราเป็นตัวของเราเองดีที่สุดเนาะ นี่มีไข่ มีน้ำ โห จะกินก็ไปหมดเลยเนี่ย ฉันเนี่ย อะไรที่มันเยอะเกินมันก็ไม่ดีหรอกค่ะเพื่อนๆ ถ้ากินแล้วมันเยอะเกินเรา แล้วเราก็เป็นคนเสียดายของอ่ะ เสียดาย อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ ใช่ไหม เนี่ยดูสิ นี่เขาให้มาเห็นเปล่า อืม นี่ สองห่อ กินเข้าไปไหวไหมเนี่ย เห็นไหม อันนี้ไปทานกับกาแฟตอนเช้าได้ มันไม่หวาน ขนมปังแบบนี้ต้องทานชา น้ำชาอะไรอย่างเงี้ย แต่เราทานหวานไม่ได้ เราก็ไม่ค่อยอะไร ข้าวสารกินเข้าไป อืม เยอะเหลือเกิน อืม ทำบุญมาดีเนาะ ของกินเพียบ อยู่คนเดียว นะ เบื่อกันหรือยัง คุณธนกรก็นั่ง นั่งไปก่อนสัก ยี่สิบนาทีค่อยทานข้าว เพราะไม่อยาก เพราะช่วงบ่ายเราขับรถมาเราทานกาแฟมาด้วยดื่มกาแฟสั่งกาแฟเข้มข้นด้วยเนาะ ก็เลยไม่รู้จะคืนนี้จะนอนกี่โมงอะเนี่ย ทำนอนไม่หลับคุณธนกรก็จะเอาคลิปมาลง คลิปคุณธนกรมีเป็นพันๆคลิป จะบอกให้ <laughs> เป็นคนชอบถ่ายรูป ไปไหนก็ถ่าย ถ่าย ถ่าย ถ่ายเก็บไว้ เก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะ เก็บไว้แล้วก็ในสตอรี่ ในคลาวด์ เราก็จะดึงออกมา เราจะใช้รูปนี้โพสต์นะ เสียงเพลงเอาของตรงนี้นะ ใส่ลงไปนะ เราก็ชอบอยู่ไม่กี่เพลง แล้วก็ใส่เข้าไป เยอะแยะเลย กินไม่หมดอ่ะ คนเดียว นี่ก็จะเก็บคลิป ใน ใน ในคลิปของคุณธนกร คลิปที่จะลงมีเป็นพันคลิปอะ ไม่ได้สต็อกคลิปไว้ว่าจะทำอะไรนะ เป็นคนชอบถ่ายรูป จับกล้องได้ก็ไลฟ์เลย ถ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย คลิปวัดอรุณน่ะเต็มไปหมดเลย เป็นพันๆคลิปหนึ่งในคลิป เดี๋ยวว่าจริงๆอะ ถ้าไม่ วันนี้ถ้ามันไม่เย็นนะ คุณธนกรบอกว่าน่าจะไปอยุธยา อยากไปไลฟ์ให้เพื่อนๆดู ไปถ่ายที่วัดชัยนาวาสอะไรอย่างเงี้ย คุณธนกรชอบไปซุ่มถ่ายรูปชาวบ้านเขา โอ้เต็มเลยคลิป แต่ก็ไปไปมันอากาศมันร้อนมันไปไม่รอดไง ก็เลยกลับบ้านเลี้ยวรถกลับบ้านเลย ก็เลย เอ๊ะเอาซะหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราทานข้าวก่อนดีกว่าเนาะ มันจะดึก มันจะกินคนกินดึกมัน อาหารมันย่อยยากเนาะ คุณธนกรขอบคุณนะคะ ที่เพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามคุณธนกรด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆคุณธนกรจะบอก ขอบคุณครับ